สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter 4 กับรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปดูกันครับว่าในร้านค้ามีของอะไรมาขายน่าซื้อน่าเสียกันบ้างครับ สินค้าส่วนใหญ่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เคยขายแล้วเนาะแล้ววนกลับมาขายใหม่ครับ ชิ้นแรกครับบ็อกซี่ครับบ็อกซี่มีจุดเด่นที่กล่องเนาะเป็นตัวละครใน Fortnite และเอามาใส่ กล่องแล้วก็เปลี่ยนลวดลายครับมีทั้งหมด3สไตล์ครับสไตล์แรก ตัวละครจะใส่เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นยีนสีฟ้าครับ โดยรวมแล้วเป็นชุดที่ดูเรียบแล้วก็สวยดีครับเอกลักษณ์ก็อยู่ที่กล่องสีน้ำตาลเนาะ เหมือนกล่องแบบแถวบ้านเราครับโอเคครับชุดเกราะของเขาเนี่ยเห็นไหมจะใส่เป็นเกราะหมดเลยครับ อันนี้ก็ออกแบบมาได้โดดเด่นดีนะสวยดีครับ สไตล์ที่2ครับยังคงความเป็นกล่องเนาะแต่ว่าคุมโทนเป็นสีขาวและดำสีขาวเนี่ยจะมาจากลายกระดูกบนกล่องครับ ก็โอเคนะผมว่าสวยครับ ถ้าไม่ใส่กระเป๋านะ มันจะเห็นลายกล่องได้ชัดขึ้นครับ สุดท้ายครับเป็น กล่องสีเดิมแต่ว่าเสื้อตัวละครเป็นสีส้มครับ ถุงเท้าก็เป็นสีส้มเนาะแต่ออกเงาเงาด้วยครับกางเกงเป็นกางเกงสีน้ำเงินเข้มเนาะยีนครับขาสั้นตัวละครตัวนี้ออกแบบมาได้อย่างดีครับสำหรับ3สไตล์อันนี้ผมว่าน่าสนใจครับ สำหรับ800 V-Bucks เนาะค่อนข้างที่จะโอเคครับก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ต่อมาตัวละครผู้ชายครับบ็อกเซอร์ครับตัวละครผู้ชายเนี่ยจะแตกต่างจากตัวละครผู้หญิงนะตรงที่บริเวณส่วนหัวครับจะไม่เปิดออกมาให้เราเห็นแม้แต่หน้าเนาะจะเป็นตัวกล่องครับแล้วก็วาดเป็นตัวหัวมนุษย์แทน อันนี้เอกลักษณ์เลยนะครับอาจจะไม่ใช่กล่องแต่อาจจะเป็นตรงใบหน้าครับเพราะว่ามันดูตลกดีนะดูสวยดีครับมีทั้งหมด3สไตล์เช่นเดียวกันครับสไตล์ต่อมาตรงบริเวณใบหน้าเนาะจะเปลี่ยนเป็นหัวกะโหลกครับคล้ายกับตัวละครผู้หญิง โดยรวมแล้วผมคิดว่าโอเคครับโอเค สุดท้ายครับเปลี่ยนจากหัวกะโหลกขาวดำเนาะเป็นออกสีเขียวก็คือเขาระบายสีครับสีที่เขาระบายเนี่ยจะเหมือนกับเด็กที่เราระบายสีอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมครับเอาอะไรมาทาอะไรเงี้ย สวยนะผมว่าการออกแบบเขาดีไซน์ดีมากครับบริเวณถุงมือก็ ทำให้โดดเด่นขึ้นมาครับโดยการระบายสีเขียวแล้วก็ให้กระดูกเป็นสีขาวเหมือนเดิม สวยครับสำหรับ800 V-Bucks เนาะใครชอบตัวผู้ชายตัวผู้หญิงก็เลือกซื้อกันไปครับ ในส่วนของที่ขุด เสียงจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับเหมือนกับเราเอาอะไรใส่กล่องสักอย่างแล้วเราก็เอาไปทุบครับเหมือนแบบกรุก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 นึกออกใช่ไหมครับกรุกกรุก เอ้ย เฮ้ยเป็น reactive ที่กล่องแตกด้วยครับเมื่อตีโอ้แปลกมากครับ800 V-Bucks ผมเคยเห็นตัว reactive แบบนี้ก็คือตัวดาบที่มีผลไม้ครับ อันนั้นน่ะ มันจะหายไปนะผลไม้ที่ติดกระดาบแต่ว่าอันนี้ครับเป็นกล่องแล้วเสียงดูใส่ใจมากๆครับ แต่เสียงเหมือนเดิมนะแม้ว่ากล่องจะหายไปแล้วครับมี ตัวกันกระแทกตรงนี้ด้วยนะอุ้ยอันนี้น่าสนใจครับ800 V-Bucks ต่อมาก็ยังอยู่ในเซตของกล่องนะครับอันนี้เป็นตัวกันกระแทกเนาะแต่ว่าเป็น ตัวเครื่องร่อนครับ เสียงตอนกลางก็มีเอกลักษณ์เนาะไม่ใช่แบบว่าเป็นเสียงเครื่องร่อนครับเป็นเสียงเหมือนถุงอ่ะ ก็โอเคครับใส่เข้ากับเซตดีน่ารักดีครับ โอ้ ปืนเป็นกล่องเหรอ โอ้ยสวยครับผมไม่เคยเห็น การออกแบบลายปืนที่แบบเป็นเหมือนกล่องแบบนี้นะหุ้ยอันนี้สวยครับ โอ้อันนี้สวยมากครับ300 V-Bucks ครับถ้าสมมุติว่าทั้งเซตนี่นะเขาจัดเป็น bundle ครับซื้อเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าเลือกได้อย่างหนึ่งนะผมประทับใจที่ลายปืนแล้วก็ตัว pickaxe เนาะของเซตตัวกล่องครับใครชอบตัวละครชายก็ซื้อตัวละครชายตัวละครหญิงก็ซื้อตัวหญิงเนาะแล้วก็ซื้ออันนี้ติดไม้ติดมือไปด้วยครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ต่อมาครับเป็นอีกชุดหนึ่งที่กลับมาขายเนาะ มี2สไตล์ครับสไตล์แรกจะคล้ายๆกับพวก นักซ่อมไหม ประมาณนักซ่อมนักเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ครับก็โอเคครับการออกแบบก็เป็นสไตล์มาตรฐาน Fortnite เนาะมีที่กันหัวเข่ามีรองเท้าบูททรงสูงครับ ก็โอเคครับ มาถึงสไตล์สีดำครับ ก็คือชุดเดิมเปลี่ยนสี เป็นคุมโทนดำครับใส่หมวกแก๊ปกับหลังเนาะข้างหลังใส่ใจรายละเอียดดีครับมีตาหัวกะโหลกเนาะอีกอันนึงน่าจะไม่ใช่เปลี่ยนลายกับหัวกะโหลกครับ สำหรับ 1,200 V-Bucks และมีกระเป๋าด้วยก็โอเคครับ โอ้เป็นลายเครื่องยนต์เห็นไหมสวยดีครับกระเป๋ามีลายเหมือนหมาเนาะหมาแม่เหล็กหมาแม่เหล็กหุ่นยนต์ครับและอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ครับ ก็เป็นชุดช่างกลที่โอเคครับ 1,200 V-Bucks โอเคนะ อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมนี่น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเขาหรือเปล่าครับ อันนี้จะเป็นเตาปิ้งขนมปังนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหน้าตาเป็นเตาปิ้งขนมปังครับแต่เหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นครับ เป็นรายละเอียดที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆครับเพราะว่าแขนเป็นแม่เหล็กครับเห็นไหมข้างหนึ่งเป็นแม่เหล็กครับ ก็เหมือนประกอบขึ้นมาจากเศษเหล็กเศษขยะเนาะกลายเป็นหุ่นยนต์ครับ มีอิฐอยู่ที่ขามีกระป๋องอุ้ยตัวนี้ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ สไตล์ที่2ครับของชุดนี้ เปลี่ยนจากหัวที่เป็นเครื่องปิ้งขนมปังเนาะเป็นแมว เท้าเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเฉพาะบริเวณส่วนหัวเนาะ แล้วก็สีของตรงนี้ครับ สำหรับ 1,500 V-Bucks เหรอผมคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตัวเป้หลังครับเป็นฝาถังขยะเนาะอันนี้ก็เป็นฝาถังขยะปกติครับอันนี้ก็เป็นฝาถังขยะแมว คือมันดูสวยนะแต่ผมรู้สึกว่า มันดูแปลกๆไปหน่อยครับแต่ก็โอเคครับเอกลักษณ์ครับผมในด้านบนนะถ้าเกิดผมจะให้อวยครับผมจะอวยตัวของชุดกล่องเนาะผมประทับใจลายปืนแล้วก็ pickaxe มากๆครับถ้าแนะนำให้จัดนะ เป็นผมจะจัดตัวผู้หญิงครับแล้วก็ pickaxe แล้วก็ลายปืนครับผมคิดว่าราคาก็สมน้ำสมเนื้อดีครับ แถวที่2ครับแถวที่2ก็เป็นสินค้าเก่าๆที่กลับมาขายเนาะดูกันที่ชุดแรกครับ เป็นตัวละครผู้หญิงใส่ฮู้ดกางเกงขายาวตัวนี้เป็นเอกลักษณ์มากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ตัวละครตัวนี้มีอะไรเด่นครับ ส่วนใหญ่แล้ว2สไตล์จะเป็นสีเดิมเนาะสีเขียวตัดด้วยดำครับ การออกแบบผมว่าจริงๆชุดนี้เนี่ยสวยที่บริเวณขาครับบริเวณหมวกก็ออกแบบดีนะเป็นสีใสๆครับก็เอกลักษณ์ดีครับเวลามองจากด้านหลังเนาะสวยดีครับ อันนี้กับสไตล์แรกแตกต่างกันที่ผมมองเห็นนะจุดเดียวครับคือฮูดเขาถอดฮูดออกเนาะเปิดออกมาครับ ก็สวยดีครับกางเกงสวยมากอันนี้กางเกงสวยครับ ตัวกระเป๋าเป้เนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้เข้ากับ ชุด ก็เป็นสีเขียวครับด้านในเป็นมีหูฟังนะแล้วก็ขยับได้ด้วยครับ 1,200 V-Bucks ใส่ใจรายละเอียดดีมากครับโอเคอยู่นะโอเคอยู่ครับ ตัว pickaxe ของชุด โอ้เสียงเหมือนกับดาบเลเซอร์เลยครับ ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดดีครับ800 V-Bucks แต่เหมือนจะเวียนเวียนหัวเลยนะผมคิดว่าเวลาถือมันก็น่าจะหมุนตลอดเวลาครับ แต่มันเวียนเวียนหัวเลยเนาะสวยดีครับ800 V-Bucks แต่ผมก็ยังเฉยๆนะกับอันนี้ Glider ครับ glider หรือเครื่องร่อนเนี่ยเป็นการออกแบบแบบ glider มาตรฐานเนาะไม่มีอะไรพิเศษครับไม่มีหางด้วยนะ ไอ้เฉยๆครับ อันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ส่วนตัวผมว่าเฉยๆครับ มาในส่วนของชุดที่ผมว่าผมน่าจะชอบมากๆครับ กับเซ็ตพ่อมดครับ เซ็ตพ่อมดแม่มดเนี่ยสิ่งที่สวยของเขาเลยนะคือเขาเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด4ซีรีส์ครับซีรีส์แรกครับซีรีส์มาตรฐานเนาะก็ไม่มีอะไรครับตัวมาตรฐานของเขาการออกแบบก็เป็นชุดพ่อมดเย็บๆครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะแต่ไฮไลท์ของเจ้าตัวชุดนี้ครับคือมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด3ซีรีส์เนาะซีรีส์แรกครับเป็นซีรีส์ของไฟหรือว่าลาวาเนาะสวยมากๆครับดูดิมือก็เปลี่ยนครับเป็นไฟเห็นไหม ดวงตาใบหน้าครับ นี่คือเปลี่ยนรายละเอียดไปหมดเลยนะอันที่2ครับจะเป็นส่วนของน้ำแข็งเนาะ จะดึงความเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์น้ำแข็งออกมาได้ค่อนข้างเยอะครับ ตรงบริเวณมือครับเปลี่ยนจากไฟเป็นเหมือนไฟเย็นสีออกฟ้าๆครับ ก็ค่อนข้างสวยนะบริเวณใบหน้าก็ตา เปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ คือเปลี่ยนสีไปหมดเลยอ่ะ อันสุดท้ายครับเป็น Dark Series ครับหรือว่าเป็นออกแนวสีม่วงๆเนาะ จุดเด่นของ Dark Series อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าจะมีลวดลายเกิดขึ้นที่ตามตัวละครเนาะ ก็เป็นการออกแบบที่ดีครับ4สไตล์4ซีรีส์ในตัวเดียวกันครับได้ 1,500 V-Bucks เนาะ ก็โอเคครับกระเป๋าเช่นเดียวกันครับ4สไตล์เช่นเดียวกันอุปกรณ์ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ลายเนาะลายปกติครับก็เป็นกระเป๋าธรรมดาเนี่ยเข้ากับชุดไหมเข้าเนาะ อันที่2ก็เปลี่ยนเป็นออกแนวแบบเหมือนลาวาครับบริเวณคทาก็เป็นไฟไหลๆไปไหลมาเนาะ อันที่2ครับเป็นเหมือนน้ำแข็งครับ นะมีประกายด้วยที่ตัวขนนกอันสุดท้ายครับ Dark Series ครับ ก็เป็นสายฟ้า ตัวนี้ผมว่าใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีครับใครที่มองหาชุดพ่อมดเนาะนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองหาครับ 1,500 V-Bucks ต่อมาครับตัวละครผู้หญิงหากคุณไม่ชอบตัวละครชายครับเรามีตัวละครผู้หญิงมอบให้เนาะ มาจากทั้งหมด4ซีรีส์เช่นเดียวกันครับ ตัวปกติก็เหมือนตัวผู้ชายเนาะ ชุดผมว่าสวยกว่าครับจุดเด่นของเขาก็คือบริเวณส่วนหัวเนาะที่ออกแบบสีและทรงผม ให้เข้ากับหมวกได้อย่างดีครับ พอเปลี่ยนเป็นตัวซีรีส์ลาวาเนาะก็มือเปลี่ยนเป็นไฟครับโอ้โหอันนี้ ผมว่าสวยกว่านะสวยกว่าตัวผู้ชายก็แต่ว่าตัวผู้ชายก็มีเอกลักษณ์ของเขาเนาะ ซีรีส์น้ำแข็งครับผมคิดว่า มันน่าจะเป็นน้ำแข็งหรือมันไม่น่าใช่ไฟเย็นหรอกครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงไฟเนี่ยยิ่งมันเหมือนเย็นมันจะร้อนเนาะแต่การออกแบบพวกดวงตาหรือว่าชุดเนี่ยสวยมากๆครับ สุดท้ายครับ Dark Series ครับ ก็เปลี่ยนไฟเป็นสีม่วง แล้วก็มีอักขระเกิดขึ้นตามบริเวณลำตัวครับแม้ว่าดวงตาจะเหมือนอดหลับอดนอนเนาะแต่ก็เป็นหนึ่งในชุดที่สวยครับ ตัวเป้หลังครับคล้ายกับตัวละครผู้ชายเนาะมีทั้งหมด4สไตล์เช่นเดียวกันครับสไตล์ปกติครับเป็นเหมือนกับกระเป๋าเป้ธรรมดาใส่ของจอมเวทครับ กระเป๋าแบบไฟครับ จุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ขนนกนะผมสังเกตครับอันนี้จะออกสีแดงใช่ไหมพอเปลี่ยนจะกลายเป็นสีฟ้าครับแล้วก็ตามด้วยสีม่วงครับแล้วก็มีสายฟ้าช็อตเนาะ ตัวละครออกแบบมาได้อย่างดีครับ ชอบผู้หญิงจัดผู้หญิงชอบผู้ชายจัดตัวละครผู้ชายเลยครับ 1,500 V-Bucks มาดูในส่วนของตัวจอบขุดบ้างครับจอบขุดเนี่ยจะไม่ได้มาถึง4สไตล์นะครับจะมาแค่2สไตล์เนาะเป็นคาถาปกติครับแล้วก็คาถาไฟ มีคริสตัลอยู่บริเวณหัวครับ โอ้เสียงดีครับเสียงคล้ายๆกับเราไล่เวทแล้วเราก็เสกออกไปอ่ะแล้วก็ชนบุ้มประมาณนี้ครับ เหมือนกับเราไล่อะไรสักอย่างแล้วมันก็บุ้ม โอเคครับผมสำหรับ800 V-Bucks 2สไตล์ โอเคนะโอเคครับ ตัว glider ครับ1,200 V-Bucks glider เนี่ยมันไม่ใช่ปีกครับมันเป็นการโหนนะถ้าเป็นปีกอาจจะสวยกว่าครับเนี่ยโหนตรงเนี้ยครับคือปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดออกสไตล์ปีกแบบเนี้ยเนาะ มันก็จะมาติดที่หลังใช่ไหมแต่ว่าพวกปีกอะมันหาค่อนข้างยากครับสำหรับ 1,200 V-Bucks ผมว่ายังเฉยๆนะ ในแถวนี้ถ้าให้ผมอวยครับ ตัวละคร2คนนี้ครับชอบคนไหนก็จัดกันไปครับสวยทั้งคู่ครับ Daily ครับหรือว่าตัว ชุดประจำวันเนาะ มาดูที่ชุดแรกครับ1,200 V-Bucks ตัวละครไม่มีสไตล์ไม่มีกระเป๋าครับแต่ว่าการออกแบบเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับไซบอร์กเนาะถูกดัดแปลงที่แขนครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยเป็นการออกแบบมาตรฐานของ Fortnite ครับเพราะว่ามันมาจากซีซั่น3ไงมันค่อนข้างเก่าครับการออกแบบสมัยก่อนก็จะออกแบบแบบนี้เนาะ เป็นชุดที่ออกแบบ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าผมคิดว่า 1,200 V-Bucks เนี่ยเฉยๆครับสำหรับชุดนี้ใครชอบแขนเหล็กก็น่าจะจัดกันไปนะแต่สำหรับผมผมว่าเฉยๆครับ ก็ค่อนข้างแพงนะ 1,200 V-Bucks ไม่มีกระเป๋าด้วยครับ ตัวละครตัวนี้แบบแรกผมรู้สึกว่าเหมือนอะไรรู้ไหม ลาล่าครอฟครับ เหมือนไหมลาล่าครอฟจาก Tomb Raider ครับ ผมว่าสวยนะ จุดเด่นของชุดนี้ครับคือขาที่ไม่ใส่รองเท้าเนาะจะเห็นว่าเขาออกแบบเท้ามาให้เหมือนเปื้อนดินเปื้อนอะไรพวกนี้ครับ ความรู้สึกของผมเหมือนกับตำรวจที่หนีจากเหตุไฟไหม้หรือว่าการต่อสู้มาครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์ที่เรียบนะ1,200 V-Bucks มีกระเป๋าเป้คือมันต่างกับชุดเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอันนี้มีกระเป๋าเป้เนาะไม่มีสไตล์แต่ว่าการออกแบบเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆครับมันไม่มีเกาะที่ขารองเท้าก็ไม่ใช่แบบบูทสูงเนาะอันนี้ผมเลยมองว่าสวยครับมีปืน อยู่หนึ่งกระบอกเนาะบริเวณข้างตัวครับอันนี้คือกระเป๋าเนาะถึงแม้ว่ากระเป๋าจะดูไม่ค่อยสวยครับแต่ก็โอเคครับ 1,200 V-Bucks มองว่าแพงไหมถ้าสำหรับการเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่แพงครับแต่ก็นะ ราคาก็แรงอยู่ครับ ลายปืนครับลายปืนอันนี้เขาบอกว่าเป็นลายปืนอันใหม่ใช่ไหมลายปืนมาใหม่ครับ สิ่งที่โดดเด่นของลายปืนอันนี้เนี่ยจะเป็นลายที่เคลื่อนไปครับบริเวณตามปืนเนาะ การออกแบบ ก็เป็นแบบปกติครับมี ส่วนของพันท้ายแต่ว่าด้ามจับกับปลอกกระสุนไม่มีลายนะครับก็เฉยๆครับเป็นลายแบบนี้เราเห็นบ่อยแล้วครับแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะเห็นบ่อยครับสำหรับ500 V-Bucks เฉยๆครับ Big Bang Boom ครับอันนี้ผมชอบใส่เนาะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับหากใครที่เคยกดใช้เนาะก็ตรงจังหวะครับพร้อมมีเอฟเฟกต์เหมือนป้าตัวเหมือน comic โผล่ออกมาคือมันตาม MV นะ MV ก็เป็นแบบนี้ครับตอนที่ศิลปินเขาร้องอ่ะก็อย่างนี้เลยครับทำหน้าแบบนี้เลย สำหรับผมแล้วผมชอบครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเนาะน่ารักดีครับใส่กับตัวละครผู้หญิงอะไรเงี้ยน่ารักมากครับท่าเต้นนี้ ตีลังกาและทำท่าเซ็กซี่ครับอันนี้ก็สวยนะแต่ว่าเวลากดใช้แล้วเขาจะไม่ทำซ้ำนะครับเขาจะทำครั้งเดียวครับ500 V-Bucks ค่อนข้างแพงครับ อันนี้ก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์อยู่นะเป็นการตีกลองครับแล้วก็เต้นไปเต้นมาครับ โอเคไหมสำหรับ500 V-Bucks ลองฟังดูก่อนครับแต่ว่าเสียงกลองกับเสียงตีเนี่ยตรงกันนะ ในแถวนี้ครับถ้าจะให้ผมอวยนะตัวละครผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วก็ Big Bang Boom ครับ นะ สวยนะคุ้มค่าครับ หมดแล้วครับสำหรับ ตัว ร้านค้าวันนี้เนาะที่วนกลับมาครับ อย่างอื่นๆก็จะเป็นสิ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครับเช่นเซตมัชเมโล่ใหม่มัชเมโล่เก่า Green Goblin Arcane Y Arcane Jinx ที่เหลือก็ไม่มีอะไรลดราคาเนาะหมดแล้วครับ ยังไงครับก่อนที่จะจากกันอย่าลืมใส่โค้ด04 CHAPTER ด้วยนะครับ ก่อนที่จะซื้อสินค้าอะไรอย่าลืมเช็คนะครับว่าใส่โค้ดแล้วหรือยังเนาะ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับ การรับชมร้านค้าเกม Fortnite ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ